Hi everyone, welcome to my channel where I share my life experiences living in the US and give you practical tips and tricks for learning English. Whether you are just starting out or looking to improve your skills, you are in the right place. Let's dive in.
พอลองย้อนนึกไปนะว่าเฮ้ยเราเนี่ยเรียนภาษาอังกฤษมาทั้งหมดแล้วกี่ปี ก็คือเรียนมาตั้งแต่เด็กเลยเนาะตั้งแต่ประถม A B C อะไรอย่างเงี้ยจนถึงทุกวันนี้ก็ยังถือว่าเป็นการเรียนรู้อยู่ ทั้งหมดน่าจะเป็น35 ปีแล้วกันเนาะคิดไปคร่าวๆ แต่ถ้าวันนี้เราเกิดอยากจะเรียนภาษาอังกฤษแบบเร่งด่วน ถ้าเราจำเป็นที่จะต้องไปใช้งานอย่างเร่งด่วนเราจะทำยังไงดี วันนี้ก็เลยจะมี tips แล้วก็ tricks มาแนะนำทุกคนนะ มี 5 วิธีที่จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถเรียนภาษาอังกฤษคอร์สเร่งรัดกันละกันเพื่อที่เราจะนำไปใช้งานจริงได้ ถ้าวันนี้ทุกคนอยากเรียนภาษาอังกฤษแบบเร่งรัด แต่ว่ามีเวลาไม่เยอะมาก ต้องการรีบนำไปใช้งานอย่างเร่งด่วน ก็อยากให้ลองใช้เทคนิคนี้ดูนะคะ เทคนิคที่แรกที่เราจะใช้ก็คือ set clear goal เราต้องการอะไรจากการเรียนรู้นี้ก่อน เพื่อที่เราจะได้โฟกัสให้ถูกจุด What do you want to achieve from this learning? เราต้องการอะไร เอายกตัวอย่างละกันนะอย่างตัวเองเนี่ย ตอนที่เรามาอยู่ที่อเมริกาใหม่ๆเนี่ย พูดภาษาอังกฤษเราก็พอได้นะ แต่ว่าเราอยากจะต้องไปหางานทำเนาะ และงานที่เราได้ทำก็คือเป็นเด็กเสิร์ฟ เพราะฉะนั้น what do I want to achieve? ฉันต้องการอะไร ฉันก็ต้องการพูดภาษาอังกฤษเพื่อที่จะไปทำงานเพื่อที่ไปเสิร์ฟอาหาร จากนั้นเนี่ย where do you want to use it? คุณต้องการไปใช้ที่ไหน เอาตัวอย่างของตัวเองอีกก็คือ เราก็ต้องไปใช้ในร้านอาหารที่อเมริกา And then when do you need to use it? แล้วต้องการที่จำเป็นที่จะต้องใช้เนี่ยเมื่อไหร่ ก็เอาตัวอย่างก็ลองว่าสมมุติว่าเราต้องการไปเสิร์ฟอาหารอีกแค่ 2 เดือน เรามีเวลา 2 เดือนที่จะ practice แล้วก็ learning พอเรารู้แล้วเนี่ยว่าเราโอเคต้องการเรียนภาษาอังกฤษเพื่อที่เราจะนำไปทำงานที่ร้านอาหารไปเสิร์ฟที่ร้านอาหาร ร้านอาหารไทยนะสมมติในอเมริกาแล้วก็มีเวลาระยะเวลาแค่ 2 เดือน เราก็จะได้มาเริ่มโฟกัสให้ถูกจุด เพราะว่าถ้าคนเราอ่ะมันมีเวลามากมายแบบถ้าสมมุติว่าเรามีเวลาตลอดชีวิตที่จะเรียนไม่ได้โฟกัสอะไร เราก็อาจจะไม่ได้เรียนให้มันถูกจุด แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเรามีเวลาที่เร่งด่วนที่เราจำเป็นจะต้องใช้จริงๆอ่ะมันก็จะได้ถูกจุดมากขึ้น สมมติว่าเรามี goal แบบนี้แล้วเนี่ยเราก็จะสามารถชี้ชัดได้แล้วว่าโอเค อย่างแรกที่เราต้องเรียนเลยเรียนบทการสนทนาในร้านอาหาร เราก็จะได้ไปเรียนว่า มีการเขาใช้ phrases อะไรบ้างในการที่จะ take order ในการที่จะดูแลลูกค้า อันเนี้ยมันจะได้แคบลงมาพอเรามี goal ที่มันแคบลงมาเนี่ย มันก็จะหนึ่งไม่เครียดมาก ไม่ใช่ว่าเราต้องฉันต้องไปเริ่มตั้งแต่ grammar ไหมฉันต้องไปเริ่มตั้งแต่อะไรไหม ถ้าเรามี goal ชัดเจนแบบนี้ เราก็ต้องเริ่มที่เกี่ยวกับการพูด แล้วก็การฟังของเรา มันแคบขึ้นมา มันก็จะง่ายขึ้น และอันนี้ก็คือไม่ใช่ว่ามาคิดเองเออเองนะเขามี science based on science ตามหลักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาบอกว่าถ้าเรามี clear goal มีเรา set goal อะไรที่มันแน่นอนขึ้นมาเนี่ยเราก็จะสามารถโฟกัสได้ถูกจุดแล้วก็มันจะช่วยให้เราเนี่ยมี motivation หรือว่ามีแรงขับเคลื่อนที่ดีที่ทำให้เราไปสู่จุดหมายนั้นได้ อันที่สองเนี่ยเราต้องรู้ know your audience เราต้องรู้ว่าเราจะไปคุยกับใคร โอเค ถ้าเราจะไปทำงานร้านอาหาร คนที่เราทำงานร้านอาหารไทยเนาะ คนที่เราจะไปคุยด้วยก็คงจะเป็นกลุ่มลูกค้ากลุ่มแรกอาจจะเป็น native speakers หรือว่าคนที่พูดภาษาอังกฤษเก่งเก่ง อันที่สองเนี่ยก็อาจจะมีคนไทยบ้าง เราอาจจะไม่ต้อง อันนี้เราก็ไม่ต้องฝึกเพราะเราได้อยู่แล้วภาษาไทย อันที่สามจะมีเป็นกลุ่ม คนที่ชอบกินร้านอาหารไทยเนี่ยมีหลายกลุ่มเนาะ อาจจะเป็นคนลาติโนหรือว่าคนที่ Spanish speaking คือเขาไม่ใช่ native speaker เพราะเนี้ยคนพวกนี้เขาจะพูดด้วย อาจจะมี heavy accent มันอาจจะฟังยิ่งยากกว่าคนที่พูดภาษาอังกฤษธรรมดา แต่ทีนี้ถ้าเรารู้โดยคร่าวๆแล้วเนี่ยว่าเราจะไปพูดกับใคร มันก็จะทำให้เราเนี่ยเตรียมตัวไปได้ดีขึ้น เอาลูกค้ากลุ่มแรกก่อนดีกว่า กลุ่มที่เป็น native speakers เราก็ต้องฝึกยังไง เราต้องโฟกัสไปที่อะไร อันแรกถ้าเป็นกลุ่ม native speakers เนี่ยเราก็คงจะโฟกัสไปที่ เขาก็คงจะ expect เราอะที่เราจะพูดเป็น quick แล้วก็ polite เพราะฉะนั้นเราก็อาจจะไปฝึกการพูดให้เก่งให้ฉะฉานแล้วก็โทนของเราประโยคต่างๆ ใน restaurant setting เนี่ยก็คงจะต้องเป็นคำที่สุภาพเนาะเราอาจจะไม่ต้องไปเรียน hey yo what's up man อันนั้นอาจจะเป็นคนอีกกลุ่มหนึ่งเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเรียนให้มันถูกกาลเทศะถูกกับการที่เราจะไปใช้ เราคงไม่ต้องไปเรียนสแลงอะไรให้มันมากมายในช่วงแรก เพราะว่าเรามีเวลาที่จำกัด การเรียนภาษาอังกฤษมันไม่ใช่แค่เรียนเป็นคำๆหรือว่าเรียนไปเรื่อยๆ มันก็ต้องเป็นการเรียนที่เกี่ยวกับ context ก็คือ environment รอบๆ ใช่ไหมว่าเราจะเรียนแบบไหน แล้วก็เราต้องศึกษา culture เขาด้วย อย่างเช่น ร้านอาหารฝรั่งหรือร้านอาหารไทยในฝรั่งอะคนฝรั่งอเมริกันที่มากินอะเขาจะมี culture การกินที่ไม่เหมือนเรา เราก็จะต้องไปเรียนรู้แล้วว่ามันจะมีประโยคไหนที่เราต้องใช้บ้าง ยกตัวอย่าง ถ้าเราไปเสิร์ฟอาหาร อย่างแรกที่เราต้องถามฝรั่งเขาจะต้องถาม drink ก่อน Can I get you something to drink beside water? ถ้าเราเสิร์ฟน้ำให้แล้ว แล้วต่อมาฝรั่งเขาจะกิน appetizers หรือว่า hors d'oeuvre แล้วต่อมาก็จะเป็น main course ต่อมาก็จะเป็นของหวาน เพราะฉะนั้นถ้าเราฝึกประโยคที่ถามเขา ถ้าเราเข้าใจ culture ของเขาว่าเขาจะกินอะไร เราจะได้เตรียมตัวไปได้ถูก เราจะได้เตรียม conversation ที่ถูกต้อง อีกอย่างหนึ่งอะฝรั่งเนี่ยเขาไม่แชร์ส่วนใหญ่นะเขาจะไม่ได้แชร์แบบอาหารไทย บางทีเราก็อาจจะต้องเตรียม conversation ที่เราจะไปบอกเขาว่าโอเค Thai culture นะเราไม่ได้แชร์อาหารเราแชร์อาหาร เราไม่ได้กินอาหารเป็นจานๆ individual แบบฝรั่ง เมื่อเราเข้าใจ context ต่างๆ แล้วก็ culture ของเขาแล้วเนี่ย มันจะทำให้การเตรียมตัวของเราเนี่ยง่ายขึ้น อันที่3เนี่ยก็คือ immerse yourself in English หมายความว่ายังไง immerse yourself in English ก็คือเราจะต้องนำตัวเราเนี่ยไปสู่ environment ที่เขาพูดภาษาอังกฤษ อันนี้ไม่จำเป็นว่าจะต้องมาอยู่ที่อเมริกา อยู่เมืองไทยคุณก็ทำได้ อาจจะเป็น virtual ก็คือดูหนังฟังเพลง แต่ว่าถ้าเรามี goal ที่แน่นอนแล้วว่าฉันต้องการมาเสิร์ฟอาหารสมมติอยู่เมืองไทย ฉันต้องการมาเสิร์ฟอาหารที่อเมริกา ละคร ภาษาอังกฤษซีรีส์ภาษาอังกฤษที่ดูก็อาจจะเกี่ยวกับร้านอาหาร ลองหาอะไรที่เกี่ยวกับร้านอาหารดู อีกอย่างหนึ่งเราอาจจะหา practice partner หาคนที่มาฝึกด้วย อีกอันนึงก็คือ practice makes perfect ใช่ไหม อันนี้เคยพูดไปแล้วในคลิปก่อนๆนะ space repetition ก็คือการทบทวนบทเรียน เมื่อเรามีเวลาแค่ 2 เดือน เราก็อาจจะต้องมาทบทวนตามหลักวิทยาศาสตร์ที่เขาบอกว่า วันแรกเนี่ยที่เราเรียนหรือเราพยายามจะจำอะไรอะมันก็อาจจะมีการลืมเลือนหายไป มันก็ต้องมาซ้ำอาจจะ space repetition เนี่ยมันก็จะมีวันแรก แล้วก็อีกวันหนึ่งต่อมาอีก 3 วันอีก 7 วัน แล้วก็ทิ้งช่วงไปเรื่อยๆ ให้ทำตอนที่เรากำลังจะลืม เพื่อเป็นการรื้อฟื้นความจำขึ้นมาแล้วเราจะจำได้ดีขึ้น ถ้าใครสนใจนะก็ไปดูคลิปที่เคยทำไว้ก็คือ space repetition อันนี้จะช่วยให้เราจำได้ดีขึ้น ทิปอันสุดท้ายก็คือ chunking method chunking method นี่คือเขาบอกว่าตามหลักวิทยาศาสตร์นะ บอกว่าการจำอะไรเนี่ยจำเป็นคำๆเนี่ยเดี๋ยวมันก็ลืม ให้เราจำเป็น chunk เป็นก้อนๆ เป็นอะไรที่ยาวๆจำ context อะไรมันจะง่ายขึ้น ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราจะไปรับออเดอร์ลูกค้า แทนที่เราจะไปจำคำศัพท์ว่า order เราก็จำ "May I take your order, please?" จำเป็น chunk แบบนี้ มันจะช่วยให้สมองของเราเนี่ยจำอะไรได้ดีขึ้น เพราะว่าหลาย ๆ คนเนี่ยสมมุติว่าเราจำแค่คำว่า order เนี่ย แล้วพอถึงเวลาขึ้นมาเกิดความตื่นเต้น เราไม่สามารถเอาคำว่า order เนี่ยมาแต่งเป็นประโยคได้ เพราะว่าเราตื่นเต้น แต่ถ้าเรา already remember "May I take your order, please?" เป็นทั้งประโยค พอถึงแม้ว่าเราตื่นเต้น แต่เราเคยพยายามที่จะจำทั้งประโยคแล้ว เราจะสามารถนำทั้งประโยคออกมาใช้ได้ดีขึ้นสำหรับวันนี้นะคะ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยลองเอา tips tricks เหล่านี้ไปใช้ดูแล้วก็มาคอมเมนต์ได้นะว่าใช้แล้วเป็นยังไงบ้าง
Hey, thanks so much for watching. If you found this video helpful, don't forget to give it a thumbs up and share it with your friends. And if you want more tips in learning English and life in the US, make sure to subscribe and hit the notification bell so you don't miss out. See you in the next video.